มาไต้หวันก็ทุ่งนาคือเก่านะครับผม คลิปนี้ก็ผมเฮ็ดคลิปหาปลาครับผม เบิ่งเด้อ เด้อ ไปเบิ่งหมายผมเด้อ ผมเฮ็ดผมก็สไตล์นี้นะครับผม หาอยู่หากินเนาะ คนเฮาก็เฮ็ดลงยูทูบครับผม คลิปนี้ก็ดี พอให้มีคลิปยาวยูทูบ เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ บรรยากาศก็ถือว่า คือทุ่งนาบ้านเฮาอยู่ครับผม หอยเชอรี่หลายๆ เด้ จะไข่หอยเชอรี่ไหม พุ้นนะ หอยเชอรี่นะ บ้านเขาก็หลายหลายเลยพุ้นนะ เต็มเลยครับ เพียบคือกันเนาะ หลายบ่แม่นบ้านเฮาคือกัน ผมก็ปั่นจักรยานมา ก็ให้ได้มีคลิปจักหน่อย บรรยากาศรอบๆ ครับผมนี่ ก็ยืนถ่ายอยู่แบบนี้ คลิปผมก็ดี กล้องอยู่ไสน้อง กล้องอยู่ข้างล่าง นี่ถ้าถ่ายลายขวางสายตามันก็บ่ได้ครับ วิวสวยๆ พุ้นน่ะนก บรรยากาศก็ถือว่าดีพอสมควรครับ